ตาดา ใหม่ เว็บเติมเกมราคาถูก Golden เติมเกม เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นสำหรับใครที่อยากเติม lolth นะคะ คุณใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้นนะ รับของเร็วง่าย easy สะดวกสุดๆ ใครที่สนใจอยากเติมเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะ อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยล่ะแด่และถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารของ Golden เติมเกมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ได้เลยนะ หรือไม่ก็ไปกดใต้ลิงก์ description นะ สปอนเซอร์เขาได้อยู่กับเรานานๆ
สวัสดีผู้เล่นลีกทุกๆท่านด้วยนะคะ เวลาเราเล่น DOOMBOT เนี่ยบางทีเราก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่จะชนะ ถึงมันจะดูเป็นไปไม่ได้อะแต่มันชนะได้จริงๆนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาช่วยแนะนำ trick การผ่าน DOOMBOT ให้กับทุกคนเอง กว่าจะได้คู่มือนี้มานะ พี่ฮันเตอร์เนี่ยคนที่เผยแผ่ตำรานี้เนี่ยเล่นทั้งวันทั้งคืนมาก่อนแล้วแต่ขอพูดเลยนะว่า สามสิบ กว่าตาที่พี่เล่นไปเนี่ยจะไม่เสียเปล่าแน่นอนพี่ฮันเตอร์ DOOMBOT ชนะได้โดยการโค่นล้มเวก้าที่จะมาหลังจากเราเอาชีวิตรอดครบ สิบห้า นาที ระหว่างนั้นเราก็ต้องเล่น Tower Defense Simulator ไปก่อน โดยที่สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือกันป้อมให้ได้นะคะ ก่อนที่เวก้าจะเกิดอะแล้วมันจะมี quest ให้เราทำทุกๆ สี่ นาทีในเกม หรือว่าตอนที่นาฬิกามันเป็น สิบเอ็ด นาทีแล้วก็ หก นาที เพื่อที่จะมอบเงินแล้วก็ buff ต่างๆให้กับเรา ถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้บอทเก่งขึ้นมากๆ แต่ว่าเชื่อเถอะคุณ ถ้าคุณไม่ชนะสัก quest นะ คุณก็เออกดแพ้บายไปเถอะมันมันยากอะ่ะ คือไม่ไม่ทำ quest เสร็จก็ก็แพ้แล้วอะ่ะ นอกจากที่คุณจะต้องภาวนาให้คุณได้เจอ quest ดีๆแล้ว คุณจะต้องภาวนาให้คุณไม่เจอจิงส์แล้วก็ลีซินด้วยค่ะ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยโกงสุดๆเลย โอเค ถึงเวลาบอก trick ที่เรารู้กันดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ ให้คุณหาเพื่อนมาให้ได้สัก สี่ คนค่ะ เพราะว่าคนที่มันสุ่มมาเนี่ยไม่ได้อยากจะชนะขนาดนั้นหรอก เชื่อสิ เขาก็แค่อยากเข้ามาชิมโหมดเฉยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีคนเล่นแท้งสักสองคนนะคะ เพื่อที่จะยื้อใน phase บอส ตัวโกงๆเนี่ยก็ไซออนเลยทุกคน เพราะว่าไม่มีแอนิเมชันตายด้วยซ้ำอ่ะ ตัวโกงจริง แล้วก็ต้องมีตัวทำ damage ต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ อีกสัก สอง คน อย่างเช่น เอ ดี ซี หรือว่าตัว mage อะไรก็ได้ที่มันสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะลดเลือดบอส และส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเล่นเป็น fighter หรือว่าตัวเคลียร์ wave ไวๆก็ได้ อีก trick หนึ่งที่คนนิยมใช้เลยนะคะ ก็คือคุณสามารถล่อบอทออกมาจากป้อมได้ค่ะในช่วงต้นเกม เพียงแค่คุณเนี่ยไปยืนอยู่หน้าป้อมแล้วก็ให้เพื่อนยืนอยู่หลังพุ่มนะคะ แล้วเราก็ล่อบอทมาที่พุ่มนั้น แล้วก็ลุมฆ่าบอทแค่นั้นเลย เราก็จะได้ kill ฟรีในช่วงต้นเกมไป ต่อไปใน phase เวก้านะคะ ทุกครั้งที่น้องเวก้าจะปล่อย skill ที่มันยิงรอบทิศเนี่ยจะมีไกด์ขึ้นมาก่อนเสมอว่ามันจะไปทางไหน แล้วก็เมื่อน้องระเบิดเนี่ยให้รีบกระโดดออกเลยนะคะ แล้วก็รีบกระโดดกลับเข้าไปในวงสีฟ้าๆให้ได้ ไม่งั้นเวก้ามันจะตีบ้านเราค่ะทุกคน แล้วก็ใน phase เก้าอี้ดนตรีนะคะ มันจะมีสีแดงขึ้นให้ดูก่อนเสมอว่าอันไหนจะระเบิด เราก็ต้องคอยติ๊กคอยบอกเพื่อนด้วยนะ ไม่งั้นเพื่อนก็ตุ้มแตกตาย อย่างนั้นเลย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือเราสามารถเอาไออุกกาบาตของน้องเนี่ยไปตีของที่น้องเสกขึ้นมาได้ แล้วมันก็จะตีทำ damage แรงทีเดียวแตกเลย มันจะมี phase หนึ่งที่เวก้าจะล็อกเพื่อนไว้ในบ้าน แล้วเราจะต้องตีเวก้าสี่ตัว นั่นแหละค่ะคือ phase ที่เราจะต้องตีตัวปลอมเวก้าให้หมดเพื่อที่จะช่วยเพื่อนแล้วค่อยไปตีเวก้าตัวจริงก็ได้ คือไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ให้คุณไปตีสิ่งนั้นก่อน อย่าเพิ่งตีเวก้าช่างหัวเวก้าก่อน เวก้ามันล่อมันล่อเราเว้ยคือเราต้องพยายามตีอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยมาตีเวก้าทีเดียว เอาล่ะแปลว่ารู้แค่นี้เนี่ยคุณก็น่าจะชนะได้แล้วละค่ะ ก็แค่ขอให้คุณเนี่ยภาวนาให้ไม่เจอ quest ยากๆ แล้วก็ไม่เจอจิงส์และลีซินก็พอ ถึงเจอจิงส์และลีซินก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าสมมติคุณมีตัวแท้งสักสองตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องเกรงมาก ก็จะมีเพื่อนคอยยืนใน phase เวก้าให้อยู่ดี แล้วก็ถ้าใครมีไกด์อะไรอยากจะเสริมเนี่ยสามารถมาช่วยเม้นๆกันได้เลยนะคะ ให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลังสมบัติของคนที่อยากจะชนะ DOOMBOT ไปเลย หรือว่าคุณเล่นมาเจออะไรบ้างรู้สึกยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไกด์ของเรามีแค่นี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่อย่าลืมไปเล่นให้มันชนะด้วยล่ะ